ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากภารกิจประจำวันทุกเช้าผมต้องโผล่หัวขึ้นไปบนหลังคาเพื่อดูวิวของเมืองกามิชพาเทนเกเชน ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วครับ วันนี้ผมจัดอาหารเช้าแบบจุกๆครับ เพราะว่าน่าจะได้ขี่รถทั้งวัน เนื่องจากวันนี้นะครับ เป็นวันที่แอนเดรียแล้วก็เพื่อนของเขาสเวนชวนผมไปขี่รถเที่ยว ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เส้นทางเหมือนกันว่าเราจะไปที่ไหน วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ อากาศดีมากๆ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมาขี่รถกันเต็มไปหมดคึกคืนเลยครับ หลังจากไปเจอแอนเดรียกับสเวนนะครับที่โรงแรมแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ โดยจุดเป้าหมายแรกคือเติมน้ำมันก่อนครับ การเดินทางขี่รถวันนี้นะครับสเวนขี่นำหน้า แล้วก็มีแอนเดรียปิดด้านหลัง ผมอยู่ตรงกลาง มีชาวเยอรมันท้องถิ่น2คนไปด้วยอย่างเงี้ยสบายใจแล้วครับ So when I see the lake, I think that Sven, please stop, please stop. Yeah.
Yeah, I saw it, and he saw it too.
<laughs> Yeah.
Yeah. It's so amazing. Yes, so many nice places here to go. So many countryside.
Yeah.
So, and you can go. Let's look at the lake.
So
I saw you. I could read your mind, to be honest. I saw your head like, I want to stop here.
right? Yeah, you see, right?
I want to stop here.
Yeah.
<laughs> Yeah, we all have a connection.
<laughs> And then he stopped.
You stopped. Yeah, you have the connection with them.
<laughs> Yeah. Wow. Wow, very nice.
Beautiful. Don't jump, don't jump, don't jump.
Not yet.
Not yet.
<laughs> เราอยู่ที่ไหน ไม่รู้ครับ เพราะว่า <laughs> เขาพามารู้แต่ว่ามันสวยครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะมองเห็นเขาที่สูงที่สุดในเยอรมันนะครับ ชื่ออะไรนะจุกพิซซ่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในออสเตรียนะครับ แล้วก็มองย้อนกลับไปที่เยอรมัน ทางขี่มาแบบโอ้โหโคตรสวยแล้วก็แบบอากาศดีมากวันนี้ครับ ฝนไม่ตกไม่รู้ว่าเย็นๆฝนจะตกหรือเปล่า แต่ตอนนี้อากาศแบบสุดยอดหน้าตาไม่ได้ท้องถิ่นเลยสักนิดนะครับปรากฏว่าเมื่อกี้นี้คุณลุงแม่งเดินมาถามเฉยเลยว่าแถวนี้เนี่ยปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนกูจะไปรู้ได้ยังไง <laughs> แล้วความตลกนั้นก็คือคนเยอรมันด้วยกันเดินมาเหมือนเห็นคุณลุงถามปุ๊บพอมันทำเห็นนะคุณลุงปุ๊บมันไม่ยอมคุยกับคุณลุงอะไรวะแต่ว่าคุณลุงแม่งมาคุยกับคนไทยอย่างเราเออดีเว้ยคำตอบจึงเป็นกูไม่รู้ออกเดินทางกันต่อครับตะกี้นี้นะครับเราอยู่ที่ออสเตรียแล้ว แล้วก็ตอนนี้มุ่งหน้าไปยังชายแดนที่จะไปอิตาลีครับ ซึ่งเส้นทางก็ไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้ครับ 11โมงครึ่งเรามาอยู่ตรงไหนเอาจริงๆผมไม่รู้นะ เพราะว่าขี่ตามสเวนอย่างเดียวเลยครับ แต่รู้ว่าเรามา จากออสเตรียนะครับ แล้วก็ขึ้นเขามาขึ้นเขามาจนถึงตรงนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง ขับลงเขาไป ยังอิตาลีครับ แล้วก็ไปอ้อมเพื่อที่จะกลับไป ยังออสเตรียแล้วก็เยอรมันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ รถเพียบเลยอะแล้วก็ พอมาถึงตรงนี้มันก็แบบมีรถแบบหลากหลายเลยครับ ไม่ได้มีแค่ BM แล้ว ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแบบทั้ง Honda ทั้ง KTM ทั้ง Husqvarna เยอะมาก นะหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่า BM ก็ยัง เป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาคนี้นะครับ BM ยังเยอะเยอะที่สุดอยู่ หลังจากขี่รถออกมาจากกามิสพาเทนเคอร์เชนนะครับ กับสเวนแล้วก็แอนเดรีย ถึงตอนนี้เราต้องแยกกันแล้วครับ เพราะว่าสองคนนี้เขามีภาระที่จะต้องกลับไปทำงานที่ BMW Motorrad Day ครับ ส่วนผมเนี่ยอยากจะขี่ช้าๆ ชมวิวแวะถ่ายรูปมั่ง ก็เลยแยกกันตรงนี้ที่ทิมเมลยอสครับ เส้นทางช่วงนี้ครับไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวครับ บางจุดเนี่ยเรามองเห็นหิมะด้วย แล้วก็มีหมอกนะครับ เข้ามาบดบังสายตาจนแทบจะมองไม่เห็นทางเลยครับ ฝ่าเมฆหมอกสีขาวหนาทึบนะครับไต่ความสูงผ่านโค้งพับผ้าหรือที่ฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า switchback ขึ้นมาจนถึงจุดนี้ เราก็ข้ามจากออสเตรียเข้าสู่อิตาลีแล้วครับ จากจุดสูงสุดเส้นทางก็ค่อยลดความสูงลงมาครับ ระหว่างทางเนี่ยจะเห็นทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์แล้วก็จักรยานเนี่ยออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งในช่วงวันหยุดเต็มไปหมดเลยครับ
Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation. Oh, my soul, praise him, for he is your help and salvation. Come, all who hear, now to his temple draw near. Join me in glad adoration. Praise to the Lord above, All things so wondrously reigning, sheltering you under his wings, and so gently sustaining.
ตอนนี้อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในอิตาลีครับ กำลังจะกลับไปที่ เยอรมัน ไม่รู้ว่ามันต้องผ่านออสเตรียหรือเปล่า ก็คือ ใน Navigator ลืมโหลด map มาไม่มี map นะครับ ก็เลยใช้ Google Map นำทาง ปรากฏว่า Google Map ก็ ไอตัว ยึดโทรศัพท์น็อตหายอีก ก็เลยต้องฟังแต่เสียงมันบอกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นแผนที่มีอะไรรู้แต่ว่ามันบอกว่าไปอีกกี่กิโลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ฉะนั้นเนี่ยก็ตามมีตามเกิดครับ มันบอกให้เราไปไหนเราก็ไปนั่นนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน รู้แต่ว่ามันสวยครับ ไม่ต้องรู้หรอกว่าอยู่ที่ไหนรู้แต่ว่ามันสวย
Him. All that has life and breath, come now, with praises before him. Let the Amen sound from his people again. Gladly forever adore him. Let the Amen sound from his people again. Gladly forever adore him.
ตอนนี้อยู่เมือง อะไรก็ไม่รู้อีกแล้วว่า ตลกตัวเอง คือชื่อมันอ่านยากอะ แล้วก็ เอาเป็นว่าตอนนี้คือยังอยู่ในอิตาลีนะครับ อยู่ในอิตาลีแล้วก็ไปทางนู้น ไปทางนู้นนะครับ อีกไม่ถึงกิโลก็จะเป็นออสเตรีย เราก็จะทะลุออสเตรียกลับไปที่เยอรมัน แต่คราวนี้ ยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ขี่รถอย่างเดียวเลย แล้วก็ ไหนๆอยู่ในอิตาลีทั้งทีใช่ไหมครับ กินพิซซ่าดีกว่า หาพิซซ่ากินก่อนนะครับ ตรงนี้มันมีร้านพิซซ่าอยู่ กินพิซซ่าก่อนแล้วค่อย ออกจากอิตาลีกันนะครับ มาอิตาลีทั้งทีต้องกินพิซซ่า จากตรงนี้ไป นะครับ จะขี่เข้ามาในออสเตรียแล้วก็กลับไปที่เยอรมัน ซึ่งจะ ใช้ ระยะทางอีก 98 กิโลเองเหรอ โอ้เหลือแค่ 98 กิโลครับ ก็คือเหลือแค่ ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะ เขาบอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ตอนแรกนึกว่าจะไกลกว่านี้ อ่าฮะ โอเค ก็วันนี้นะครับ ขี่เข้าออสเตรียอีกฝั่งหนึ่งมาเข้าอิตาลี ซึ่งขึ้นไปบนภูเขาสูงเลยแบบ ขึ้นไปแบบมีเห็นหิมะด้วยนะ แล้วก็มีหมอกมีแบบอากาศเย็นนะครับ แล้วก็ลงมาทางฝั่งอิตาลี แล้วก็ขี่รถมาทางนี้เรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะผ่านออสเตรีย แล้วก็จะกลับไปที่ กามิชนะครับ เพเทนเคอร์เชน อ่าฮะซึ่งเส้นทางเนี่ยน่าสนุกเลย เพราะว่าอีก 98 กิโลแต่ใช้เวลา 2 ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นเส้นทางในเขาหมดเลย เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นมาดูว่าพิซซ่ามันจะใหญ่แค่ไหน แล้วจะกินหมดหรือเปล่า มาแล้วครับ พิซซ่าใหญ่เบิ้มนี่ให้ดู โคตรใหญ่เลยกินคนเดียวนะ ดูว่าจะกินหมดไหม แต่ว่าหอมน่ากินมากนี่แบบร้อนๆจากเตาเลยครับ ดูอีกทีหนึ่ง แม่งตายแน่ ลองดูว่าจะแบบใช้เวลานานแค่ไหน แต่ยังไงต้องกินให้หมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าแบบ เราไม่อร่อยตัวนี้ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ ถาดใหญ่กว่าจานอีกนะ กินมาครึ่งชั่วโมง นี่ที่สุดท้ายของจริงเดี๋ยว เราชิ้นนี้กินให้หมดก่อน เก่งจริงๆ ปฏิบัติการถึงอิตาลีครับ เรียบร้อย ซัดไปแล้วพิซซ่า เยอะมากนะครับ ตอนนี้ได้เวลาเดินทางต่อ อีก 2 ชั่วโมงถึงที่พัก เดี๋ยวเราจะออกจากอิตาลีทะลุออสเตรีย แล้วก็ ทะลุกลับไปที่เยอรมันกลับไปที่ กามิช โคตรอิ่มเลย อิ่มแบบโอ้สุดๆ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ
Cover yourself with a blanket, silent breathing. There are demons in your room. Don't be scared, there's no reason The tears you shed tonight I come back singing sweet lullaby until your dreams come alive.
เส้นทางวันนี้ที่ผมพาเพื่อนๆไปขี่ ไม่ได้ยาวมากครับ แค่ 300 กิโลเมตรเท่านั้น แต่เพราะว่าผ่านเข้าไปในหุบเขาเทือกเขาแอลป์บาวาเรีย เส้นทางเนี่ยเลี้ยวรถคดเคี้ยวนะครับ แทบจะไม่มีเส้นตรงเลย แล้วก็ผ่าน 3 ประเทศคือเยอรมนี ออสเตรีย แล้วก็อิตาลี เป็นเส้นทางที่ทำให้ต้องใช้เวลาไปทั้งวันเลยครับ แต่ก็เป็นวันหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ เป็นเส้นทางประทับใจเส้นทางหนึ่งเท่าที่ผมเคยขี่มาเลยครับ สวยงามจริงๆ คืนนี้นอนหลับสบายแล้วครับ
There's no need to be afraid. Hold on to me.
เผลอแป๊บเดียวครับ ถึงวันที่ 4 ของการเดินทางแล้ว พรุ่งนี้ผมต้องกลับแล้วครับ วันนี้ผมก็เลยทำสิ่งที่อยากทำอีกอย่างหนึ่ง คือตั้งแต่มาที่เนี่ยผมเห็นทะเลสาบมันเป็นสีฟ้าใสมากๆ ผมอยากลงไปว่ายน้ำเล่นมากๆครับ น้ำใสแจ๋ว ยังเย็นเย็นเจี๊ยบ น้ำ ใสแจ๋ว แล้วก็ตามเมืองพวกนี้นะครับเขาบอกว่าในเยอรมันเนี่ยคือน้ำก๊อกนะครับ tap water น้ำก๊อกเนี่ยกินได้หมด น้ำเนี่ยสะอาดมาก โดยเฉพาะ เมืองอย่างนี้นะครับ เมืองที่แบบอยู่ ในภูเขาในพวกนี้ น้ำที่เรากินจากน้ำก๊อกนะเขาบอกว่า บางทีดีกว่าน้ำแร่ที่แบบ อัดขวดใส่ขวดขายนะครับบางยี่ห้อด้วยซ้ำ เพราะว่ามันจะเป็นน้ำที่มาจาก แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เนี่ยเราดูดิน้ำมันใส โอ้ย เย็นสบาย สบายแล้วไม่อยากไปไหนเลย อยากจะมีเวลาสัก 2 อาทิตย์อะอย่างน้อยนะครับ ตอนนี้แบบ กี่วันละ 3-4 วันหมดไปอย่างเร็วเลย แล้วก็โหยังมีทางให้ขี่เยอะมากนะครับ แล้วก็สวยๆทั้งนั้น จะขี่ชิลจะขี่เล่นโค้ง จะขี่ความเร็วสูงบนออโตบานมีหมดนะครับ สมแล้วที่เป็นเมือง เป็นประเทศต้นกำเนิดของ BMW Motorrad งานนะครับ BMW Motorrad Day เขาจะจบตอน 3 โมงแล้วตอนนี้มัน 11 โมงแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยว รีบกลับไป ที่งานก่อนนะครับ แล้วก็ ไปเก็บตกนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเกิดว่า ทันเย็นนี้ก็ค่อยไปเที่ยวใหม่ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ แล้วถ้าฝนตกก็อด รีบกลับก่อน ผม ไม่ใช่จำเวลาผิดหรอกไม่รู้ดีกว่า ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเลิกตอน 3 โมง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือ ตอนนี้เที่ยงแล้วก็เหลืออีก 3 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับสำหรับ BMW Motorrad Day 2025 ก็เลยต้องรีบมาก่อนนะครับแต่ว่ายน้ำเสร็จก็ กลับมาเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ งานละ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเก็บตกอะไรได้บ้างนะครับ R90 Gentle Racer Unit Garage เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากให้แบบสนับสนุนกัน เพราะว่าเขาดูแลลูกค้าดีมาก ผมเคยซื้อกระเป๋าใบหนึ่งแล้วมีปัญหาก็คือกาวมันลอกกาวมันหลุด พอ อีเมลมาหาเขาว่าเขาส่งของใหม่ให้ผมเลยโดยที่ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องส่งของเก่าคืนไปด้วยนะครับ ถ้าแบรนด์เขาดูแลลูกค้าดีอ่ะนั่นหมายความว่าเขาตั้งใจทำงานนะมันน่าสนับสนุนมากเลย R12 S อันนี้เป็นบูธ Touratech ครับ เขาก็ จัดเต็ม กับ BM มาตลอดนะครับ อย่างชุดกันล้มของ GSA นี้นะครับ ก็มีการออกแบบกับ BM มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ R12 GS กับ Touratech แบบเต็มสูบ ถ้าคุณรักมอเตอร์ไซค์นะครับ รัก BMW โดยเฉพาะ BMW นะครับ มาเลยครับ อีก 2 ปีมาแล้วไม่เสียหลายแน่นอน มาดูงานมาขี่รถที่นี่นะครับ โคตรคุ้มนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของผมเลยนะ แล้วก็การมาที่นี่มันทำให้ผมได้รู้จัก BMW Motorrad มากขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์นะครับ มีที่มาที่ไปที่แบบแข็งแรงแข็งแกร่งมากเนี่ยดู นี่คือที่จอดรถนะครับ ในวันสุดท้ายซึ่งเหลือน้อยแล้วครับ คนก็กลับไปเยอะแล้วล่ะแต่ที่อยากจะให้โฟกัสคือภูเขาข้างหลังนั่นดูสิครับ ครั้งต่อไปปี 2027 ครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันถ้าคุณมานะครับ เพื่อนๆก็คงพอจะรู้แล้วนะครับ ว่าหน้าร้อนของยุโรปเนี่ยกลางคืนมันมาถึงช้าเหลือเกิน นั่นก็หมายความว่าผมยังพอมีเวลาที่จะออกไปเที่ยวออกไปชมความสวยงามของเทือกเขาแอลป์แห่งบาวาเรีย ก่อนที่จะกลับกรุงเทพครับ ถึงแม้ทริปนี้จะเป็นทริปที่ประทับใจมากขนาดไหน แต่สุดท้ายก็ถึงเวลาที่ต้องจบลงครับ และเมื่อใดที่การเดินทางครั้งหนึ่งจบลง นั่นหมายความว่าการเดินทางครั้งต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นครับ แล้วออกไปดูโลกด้วยกันใหม่กับผม 701 moto vlog ครับ